สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักกับ แลบกริ๊ง กันนะคะ ว่า แลบกริ๊ง คืออะไร กฎกติกาในการสอบเป็นยังไงนะคะ รวมถึงในเรื่องมารยาทว่าสอบยังไงแล้วไม่ให้เพื่อนโกรธเราทีหลังนะคะ แล้วก็ทิปส์ในการสอบค่ะ แลบกริ๊ง คืออะไรนะคะ แลบกริ๊งเนี่ยก็คือการสอบที่มีระยะเวลากำหนดต่อ1ข้อนะคะ ถ้าเกิดว่าหมดเวลาแล้วเนี่ยก็จะมีเสียงกริ๊ง จากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเดินไปข้อต่อไปค่ะ คำว่าแลบกริ๊งก็คือมาจากกริ๊งของเสียงกระดิ่งเวลาหมดเวลานั่นเองค่ะ โดยทั่วไปนะคะ ระยะเวลาที่กำหนดใน1ข้อก็จะอยู่ประมาณ 60 ถึง 90 วินาทีค่ะ แล้วแต่อาจารย์ผู้คุมสอบนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็จะแจ้งก่อนนะคะว่า 1 ข้อเนี่ยมีเวลาเท่าไหร่ค่ะ ข้อสอบแลบกริ๊งนะคะ จะแบ่งออกเป็น2ส่วนค่ะ ก็คือตัวที่เป็นข้อสอบนะคะ กับส่วนที่เป็นข้อพักนะคะ ข้อสอบเนี่ยก็คือว่าข้อคำถามที่เราจะต้องตอบนะคะ อาจจะมีทั้งเขียนตอบ แล้วก็อาจจะเป็นบางข้อที่เป็นกากบาทก็ได้นะคะ สำหรับการเขียนตอบนะคะ ถ้าเกิดว่ามีก็คือเราจะต้องเขียนตัวสะกดให้ถูกต้องทั้งหมดนะคะ โดยเฉพาะที่เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเกิดว่าเขียนผิดแม้แต่ตัวเดียวเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะได้0คะแนนนะคะ ส่วนของข้อพักนะคะ ก็จะไม่มีตัวข้อสอบนะคะ จะมีไว้เหมือนเป็น station ที่ให้เราได้ทบทวนข้อที่ทำไปแล้ว หรือว่าอาจจะตั้งสติในสำหรับที่จะไปข้อต่อไปนะคะ ข้อพักบางข้อนะคะ อาจจะเป็นจุดให้เซ็นชื่อเข้าสอบนะคะ อันนี้มันอาจจะบังนิดนึงเนาะ ค่ะ เวลาอาจารย์แจ้งจำนวนข้อสอบในการสอบแลบกริ๊งนะคะ ก็มักจะแจ้งทั้งตัวข้อสอบแล้วก็ข้อพักนะคะ ตัวอย่างเช่น อาจจะบอกว่าข้อสอบแลบกริ๊ง 25 ข้อ ข้อพักอีก 5 ข้อ แบบนี้ก็แปลว่ามีทั้งหมดเนี่ย 30 จุด หรือว่า 30 station นะคะ แบ่งเป็นตัวข้อสอบจริงๆเนี่ย 25 แล้วก็ข้อพักเนี่ยอีก 5 ข้อค่ะ ข้อพักก็จะเป็นเหมือนแค่กระดาษวางไว้แล้วก็เขียนว่าข้อพักนะคะ ส่วนใหญ่แล้วค่ะ ก็อย่างงเนาะ เราก็อย่ากระโดดข้ามไปข้อต่อไป คือเราจะต้องเข้าข้อพักด้วยนะคะ เพื่อให้การรันเนี่ยมันครบรอบพอดีนะคะ ถ้าเราลัดไปเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาได้นะคะ ทีนี้ส่วนของแนวข้อสอบนะคะ ข้อสอบแลบกริ๊งเนี่ย วัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยก็คือจะสอบในสิ่งที่ข้อสอบกลางภาค ข้อสอบปลายภาคเนี่ยไม่สามารถสอบได้นะคะ อย่างเช่น ข้อสอบที่เป็นภาพนะคะ ภาพโดยเฉพาะที่เป็นภาพสีด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราสอบกลางภาคกับปลายภาคเนี่ย ข้อสอบมันจะต้องถูกถ่ายเอกสารใช่ไหมคะ แล้วก็เอามาให้เราสอบ ดังนั้นพวกภาพสีเนี่ยมันจะเอาไปออกไม่ได้ อาจารย์ก็เลยจะใช้พวกภาพสีเนี่ยในการออกแลบกริ๊งเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพื่อให้คุ้มค่า ข้อสอบแลบกริ๊งเนี่ยโดยมากจะไม่ใช่ข้อสอบที่อ่าน มีแค่โจทย์เป็นแบบภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษแบบบรรทัดเดียวแล้วก็ตอบแบบนี้ไม่ค่อยจะมีนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะมีอุปกรณ์หรือภาพประกอบเสมอเลยนะคะ นอกจากภาพนะคะที่เอามาออกได้ก็คือจะเป็นตัวอุปกรณ์หรือว่าวัตถุจริงนะคะ ตัวอย่างเช่นฟันจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟันโมเดลแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นฟันแบบซี่ฟันจริงๆนะคะ ที่เราเคยดูในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าบางวิชาเนี่ยก็อาจจะเป็นเครื่องมือในคลินิกนะคะ เอามาวางแล้วก็ถามสืบเนื่องจากอุปกรณ์ที่วางนั้นนะคะ แล้วก็ในบางครั้งนะคะ ก็อาจจะมีการสอบปฏิบัติด้วยนะคะ โดยที่การสอบปฏิบัติก็จะเป็นสั้นๆนะคะ เพราะว่ามันก็จะเป็นหนึ่งในข้อ ของข้อสอบทั้งหมดนะคะ สมมุติว่า กำหนดว่ามีเวลา 60 วินาทีสำหรับทุกข้อเนี่ย ในการสอบปฏิบัติก็จะเป็นอะไรที่ทำสั้นๆ เสร็จเร็วๆ ภายใน 1 นาทีนะคะ โดยปกติแล้วถ้าเกิดมีการสอบปฏิบัติเนี่ยอาจารย์จะแจ้งล่วงหน้านะคะ ถ้าไม่ได้แจ้งก็คือส่วนใหญ่จะไม่มีสอบปฏิบัตินะคะ ก็จะมีแค่ดูรูปกับดูอุปกรณ์จริงเป็นหลักนะคะ ดังนั้นเวลาเราอ่านหนังสือสอบนะคะ เพื่อจะสอบแลบกริ๊งเนี่ย เน้นดูรูปเยอะๆเป็นหลักนะคะ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจสถานการณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อสอบเนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือจะเป็น station station ไปนะคะ โดยที่ในรูปเนี่ยค่ะจะมีทั้งหมด 10 station โดยที่มีข้อสอบ 9 ข้อนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ข้อสอบมันส่วนใหญ่จะไม่มีแค่ 9 ข้อมันน้อยเกินไปเนาะค่ะ ก็มี 10 station โดยที่เป็นข้อสอบ 9 station แล้วก็เป็นข้อพัก 1 station นะคะ ก็เวลาเราทำนะคะ สมมุติว่าอันนี้คือการเข้าไปครั้งแรกเลยเนาะ เดินเข้าห้องสอบแล้วก็ไปนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ แปลว่าเราแต่ละคนเนี่ยจะไม่ได้เริ่มทำข้อสอบที่ข้อ 1 เหมือนกันหมดนะคะ ก็คือสมมุติว่า พี่เป็นคนนี้เนาะ เป็นผู้หญิงคนนี้ ข้อสอบข้อแรกที่เริ่มทำเนี่ยจะเป็นข้อ 2 นะคะ หรือว่าสมมติว่าใครมาเข้าตรงนี้เป็นน้องผู้ชายคนนี้เนาะ ก็แปลว่าเราจะได้เริ่มทำข้อสอบที่ข้อ 5 นะคะ แล้วก็ถ้าโชคร้ายหน่อยเป็นน้องผู้ชายใส่แว่นคนนี้นะคะ ก็ได้เข้าข้อแรกเป็นข้อพักค่ะ ก็โดยส่วนตัวเนี่ยจะไม่ชอบเลยถ้าได้เข้าข้อพักเป็นข้อแรกเนาะ แต่ว่าบางทีเราก็เลือกไม่ได้ เราก็ต้องเข้าไปตามจุดที่มันว่างนะคะ ถ้าเผื่อได้เข้าข้อพักเนี่ย เป็นข้อแรกมันเหมือนกับเสียโควต้าไปอะ <laughs> เหมือนเรายังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย ก็ต้องมาพักแล้วเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าจะได้ตั้งสติก่อน เพื่อนพี่บางคนก็ชอบเข้าข้อพักเป็นข้อแรกเหมือนกัน ถือว่าได้ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะคะ โอเค ทีนี้เราพอครบเวลาเนาะ เราก็จะเปลี่ยนข้อใช่ไหม ทีเนี้ยข้างกันกับข้อสอบเนี่ย อาจารย์เขาจะวางลูกศรไว้ให้ว่าข้อต่อไปอะไปทางไหน ส่วนใหญ่จะเป็นลูกศรชี้เนาะ แล้วก็เขียนตัวเล็กๆว่าข้อต่อไปประมาณนี้เนาะ ให้ชี้ไปทางนี้ก็คือแปลว่าเดินไปทางนี้ ของคนที่2ก็คือเดินไปทางนี้ หรือว่าคนที่5เนาะ อาจจะเป็นแบบจุดวกกลับก็ระวังอย่างงเนาะ ก็เลี้ยวมาทางนี้นะ เป็นข้อ6 แบบนี้เป็นต้นเนาะ ทีเนี้ยห้องสอบอะด้วยข้อจำกัดบางทีมันจะไม่ได้แบบเห็นชัดแบบนี้ ไม่ได้เป็นวงกลมสวยๆ บางทีมันอาจจะมีการเลี้ยวไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็สังเกตลูกศรดีๆเนาะ แล้วก็ห้ามลัดข้อนะ บางทีแบบมันอาจจะงงแล้วก็เดินเข้าผิดอย่างเงี้ย มันอาจจะมีบางข้อที่เราไม่ได้ทำเนาะ ต่อมาทีนี้ ข้อสังเกตก็คือว่าเวลาเราทำข้อสอบเนี่ย เราจะเดินตามคนคนเดิมเสมอ สมมติว่าพี่เป็นคนสีเหลืองตรงนี้เนาะ ผู้หญิงสีเหลืองตรงนี้ สมมติว่าพี่เริ่มที่ข้อ2 เราลูกศรชี้ต่อไปข้อ3แปลว่าพี่จะต้องเดินตามเพื่อนคนที่ตอนแรกเข้าที่ข้อ3เสมอเลย จะเดินแบบเดินตามกัน ดังนั้นเราอาจจะ สังเกตเพื่อนก็ได้ว่าข้อแรกเราเดินตามใคร เราเดินตามเพื่อนคนนี้ เราก็จะเดินตามเพื่อนคนนี้ไปทุกข้อจนจบ ถ้าเผื่อแบบลูกศรไม่ชัดเนาะ ก็เน้นดูคนด้านหน้า ถ้าเพื่อนไปเราก็คือรีบไปยืนแทนที่เพื่อนตรงนั้นนั่นแหละ เดินไป แล้วก็เวลาที่ให้สมมุติว่าให้ 60 วินาที ก็คือรวมเวลาการเดินแล้วนะ กริ๊งก็คือเดินไป พอหมด 60 วินาทีก็คือเดินอีกเนาะ ก็คือต้องบริหารเวลาให้ดี อย่าเดินช้า แล้วก็พอเสร็จข้อก็คือต้องเดินต่อ ทีนี้มันจะมีกรณีแบบนี้อยู่ก็คือ บางครั้งเนี่ย station ที่เราจะไปยืนเนี่ยมันมีมากกว่าจำนวนคน สมมติว่าในรอบนี้ของการสอบเนาะมีคนเข้ามาสอบแค่ 9 คน แต่ว่ามี 10 station ก็เลยจะมีจุดหนึ่งอะที่มันว่าง กรณีแบบนี้ก็คือกลัวมากๆว่าจะเดินผิด คืออย่างน้องคนเนี้ยเขาอาจจะงงว่าตกลงต้องเดินไปไหน ตอนแรกอาจจะมี ถ้ามีเพื่อนผู้ชายเมื่อกี้ยืนอยู่เราก็เดินไปตามเพื่อนคนนี้ใช่ไหม แต่อันนี้เราอาจจะต้องมองข้ามสเต็ปไปนิดนึง แล้ว ตรงที่ว่างอ่ะมันจะต้องว่างเสมอนะ คือถ้าเราเดินผิดอ่ะแล้วสุดท้ายมาชิดกับเพื่อนคนนี้แปลว่าเราน่าจะต้องลัดข้อสักข้อหนึ่งไปอ่ะแล้วเราไม่ได้ทำ ถ้าแบบเนี้ยจะเป็นการเสียประโยชน์ของเราเองเนาะ คือส่วนใหญ่อาจารย์จะไม่ให้ย้อนมาทำ นะ ก็คือผ่านแล้วผ่านเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีที่ว่างติดกับเราเนี่ย แล้วเราต้องเดินไป มันก็จะต้องว่างเสมอ เนาะ อันนี้สำคัญมาก แต่ถ้าจะให้ดีเนาะในการสอบก็ให้น้องผู้ชายคนเนี้ยมาเข้าตรงเนี้ยเป็นข้อแรกน่าจะง่ายกับทุกคนมากกว่า <laughs> จะได้ไม่ต้องว่างด้วย แล้วก็คนเนี้ยก็จะได้ไม่ต้องเข้าข้อพักเป็นข้อแรก นะคะ ทีนี้กฎกติกาในการสอบนะคะสำคัญมากก็เหมือนการสอบทุกๆอย่างเนาะสำหรับข้อแรกก็คือห้ามลอกกัน ไม่ชำเลือง ไม่ส่งซิกต่างๆ ไม่แบบชะเง้อมองอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เบสิกทุกคนรู้อยู่แล้ว อันนี้ เป็นอันที่พิเศษขึ้นมาก็คือห้ามทิ้งร่องรอย คือการที่เราเดินทำข้อสอบแล้วจะมีบางคนทำข้อนี้ก่อนเรา แล้วก็จะมีเพื่อนอีกคนที่ทำข้อนี้หลังเรา ห้ามเขียนบอกใบ้เพื่อนเนาะ บางทีก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้ แต่ว่าอาจารย์จะไม่สนใจว่าเราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ถ้าเกิดว่ามันมีรอยอะไรสักอย่างอยู่บนนั้น ส่วนใหญ่แล้วอะข้อนั้นที่มีปัญหารอยขีดเขียนน่ะ ทุกคนที่สอบรอบนั้นจะได้0คะแนนในข้อนั้น สมมติว่าที่ข้อ10มันมีอะไรสักอย่างเขียนไว้เหมือนแบบต้องการบอกใบ้ ทุกคนที่สอบในรอบนั้นก็คือจะได้ข้อ10อะเป็น0คะแนนทั้งหมด นะคะ บางทีอะอาจารย์เขาใส่เป็นซองใสไว้อะเอาโจทย์ที่เป็นกระดาษอะใส่ในซองใสเหมือนซองแฟ้มอะแล้วเราอะเขียนคำตอบอยู่บนกระดาษเราเนี่ยแหละ แต่ว่าเหมือนมันทะลุไปที่ซองพลาสติกอะแบบเนี้ยก็คือถือว่าตุกติกนะ <laughs> ก็คืออาจจะมีปัญหาได้ ดังนั้นวางกระดาษก็ให้ระวังด้วย อย่าให้มันมีรอยอยู่บนข้อสอบเนาะ ก็เดี๋ยวจะซวยกันหมด โอเค ทีนี้ต่อมาอันนี้คือเข้าใจว่าคงไม่มีใครตั้งใจอะ แต่ว่าก็ตั้งสติอย่าหยิบติดมือไปเนาะ คือบางทีดูฟันอยู่อะ แล้วแบบตื่นเต้น ก็คือพอกริ้งเสร็จเอาฟันไปด้วยอย่างเงี้ย ก็คือ อย่าทำอย่างนั้น มันจะทำให้เพื่อนนะเสียเวลา แล้วมันก็จะแบบสติหลุดกันหมดเนาะ อย่าถือติดไปด้วย ถ้าหมดเวลาแล้วหยิบไปแค่อุปกรณ์ทำข้อสอบกับกระดาษคำตอบของเรา แล้วก็เดินต่อ อย่าเอาโจทย์ไปด้วยเนาะ ต่อมา ส่วนใหญ่แล้วว่าแลบกริ๊งเนี่ยเราจะแบ่ง sec หรือว่าแบ่งกลุ่มในการสอบ เพราะว่าสมมุติว่ามีนักศึกษา 60 คนเนี่ยมันจะวุ่นวายเกินไปถ้าสอบพร้อมกันหมด ก็อาจจะแบ่งเป็น 30 30 อะไรแบบนี้เนาะ ทีเนี้ยถ้าเกิดมีการแบ่งกลุ่มสอบเนี่ยอาจารย์จะมีการจัดการไม่ให้2กลุ่มอะมาเจอกัน เพราะว่าไม่งั้นเราอาจจะบอกข้อสอบกันใช่ไหม อาจารย์ก็จะมีวิธีจัดการเช่น กลุ่มนี้ที่จะออกจากห้องสอบให้ออกประตูหน้านะ แล้วกลุ่มที่จะเข้าใหม่เนี่ยให้เข้าทางประตูหลังแบบเนี้ย ก็คือไม่ให้เจอกัน แล้วก็อย่าพยายามไปเจอกันเนาะ ถ้าเกิดอาจารย์เห็นว่ามีการไปคุยกัน ก็อาจจะมีปัญหาทั้งสองคนได้นะ ทั้งคนที่สอบก่อนแล้วก็สอบหลัง แล้วก็ต่อมาแน่นอนอยู่แล้วห้ามเข้าห้องน้ำเนาะ เพราะว่าเรามีเวลาแค่ 60 วิแล้วเราต้องไปพร้อมกันน่ะ จะไม่มีการหยุด อ๋อ คนนี้ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนแบบเนี้ยไม่มีเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายห้ามมาสายเด็ดขาด ถ้ามาสายก็คือเข้าสอบไม่ทันเพื่อน ก็คืออาจจะได้0คะแนนไปเลย หรือถ้าอาจารย์อนุโลมก็คืออาจจะได้เข้าสอบเฉพาะข้อที่เหลืออยู่ สมมุติว่าเพื่อนสอบไปแล้ว 5 ข้ออย่างเงี้ย 5 ข้อนั้นก็คือ0เลย เราก็จะได้ทำแค่ข้อที่เหลืออยู่ ต่อมานะ มารยาทในการสอบ อันนี้คือไม่ได้แบบซีเรียสมากเนาะ คือแบบอาจารย์คงไม่มาตามหักคะแนนหรือมาตามจี้อะไรเรื่องนี้ แต่ว่าเป็นแบบมารยาทของคนที่สอบด้วยกันนะว่าอะไรควรทำไม่ควรทำเนาะ อย่างแรกก็คือถ้าดูเสร็จแล้วอะ ดูส่วนใหญ่มันเป็นของใช่ไหม ไม่นับว่าเป็นรูปเนาะ อันไหนที่เป็นของเนี่ยเราหยิบขึ้นมาดูแล้วอะ วางกลับที่เดิม เนาะ บางทีแบบไปวางกลับหัวกลับหาง มันอาจจะทำให้คนที่เดินตามมาเพื่อนเราอะอาจจะงงหาโจทย์ไม่เจอหรือมันอาจจะแบบดูยากขึ้นอย่างเงี้ย คือบางทีอาจารย์เขาตั้งใจวางไว้ให้มันดูง่ายแล้วอะ อันนี้ก็ไปกลับด้านซะ มันก็อาจจะดูยากเนาะ ก็อย่าทำเนาะ อย่าไปแกล้งเพื่อน หรือว่าบางวิชาเนี่ยที่มันมีการส่องกล้องจุลทรรศน์เนี่ย บางทีโจทย์เนี่ยคืออยู่ในกล้องเลย คือเราต้อง ส่องเข้าไปดูว่ารูปมันเป็นยังไงเราถึงจะมีคำตอบใช่ไหม บางทีอาจารย์เขาจะเขียนไว้เลยว่าห้ามปรับกล้อง มันจะมีบางข้อที่ปรับได้ เลื่อนได้ตามสบายกับบางข้อที่ห้ามปรับกล้อง ถ้าบอกว่าห้ามปรับก็คือห้าม โอเคไหม เพราะว่าบางทีพอเลื่อนเสร็จแล้วมันอาจจะหาไม่เจออย่างเงี้ย แล้วเวลา หาไม่เจอมันจะไม่รู้นะว่าแบบมันไปผิดที่ใครอะ บางคนก็แบบไม่อ่านหนังสือมาไม่ค่อยแม่นใช่ไหม ก็หรือว่าเราดูไม่ออกเอง แต่จริงๆแล้วอะคือเพื่อนอะเลื่อนกล้อง แบบเนี้ยคืออันตรายมาก อย่าทำเนาะ มีสติ อันไหนห้ามเลื่อนก็อย่าเลื่อนเนาะ แล้วก็สำหรับเราคงไม่มีหรอกกล้องจุลทรรศน์เนาะ วิชานี้ก็ วางกลับที่เดิม โอเค ต่อมา อย่ารบกวนคนอื่น บางคนอาจจะมี <laughs> การแบบพึมพำมีเสียงหรือตื่นเต้นแบบว่า ประหม่าก็สั่นโต๊ะสั่นเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ย มันแบบรบกวนคนอื่นเนาะ ก็อย่าทำ แล้วก็สุดท้ายก็คือถ้าหมดเวลาแล้วอ่ะ ก็เดิน อย่าช้า อย่าโอเอ คือบางทีเพื่อนเขาเสียจังหวะ เขาแบบอยากจะเดินเข้าไปแล้วอ่ะ เพราะว่ามันก็เป็นเวลา 60 วินาทีของเขาใช่ไหม การที่เราเดินช้าเพื่อนก็ได้เข้าช้า มันก็ทำให้แบบ เพื่อนอาจจะเสียประโยชน์ได้เนาะ ตรงนี้ก็ให้เห็นใจกันด้วยนะคะ ต่อมาเป็นทิปส์แล้วก็ ง่ายๆไม่มีอะไรเนาะ ทิปส์ก็คือว่าทำยังไงถึงจะได้คะแนนเยอะ ถ้าไม่นับเรื่องอ่านหนังสือเนาะ ทุกคนต้องอ่านหนังสือมาอยู่แล้ว เน้นดูรูปเยอะๆเนาะ แล้วก็ข้อสำคัญเลยคือมีสติ คือถ้าข้อไหนผ่านไปแล้วอะ ก็ให้ผ่านไป อย่าไปแบบคิดย้อนกับข้อที่แล้วจนไม่มีสมาธิในการทำข้อปัจจุบันเนาะ เราเน้นทำข้อที่อยู่ตรงหน้า อันไหนผ่านไปแล้วก็ผ่านไป เราไม่ต้องได้เต็มก็ได้ เราเอาเน้นแบบให้มันผ่านก่อนนะ อย่างแรก แล้วก็ต่อมาถ้าทำไม่ได้ให้ทดไว้ก่อน คือส่วนใหญ่มันจะมีแบบด้านหลังกระดาษ หรือมีกระดาษทดเสริมให้ หรือมุมๆอะไรอย่างเงี้ย ทดไว้ก่อน แล้วก็ค่อยมาคิดอีกครั้งตอนที่ถึงข้อพักเนาะ ข้อพักก็มีฟังก์ชันประมาณนี้แหละ ทีนี้ต่อสุดท้ายเลย ห้ามลืม เราควรจะทำสัญลักษณ์เนาะ มาร์กไว้ว่าเราอ่ะ ทำข้อไหนเป็นข้อแรกเนาะ สมมุติว่าอย่างตัวอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเข้าข้อ2เป็นข้อแรกใช่ไหม เราก็ควรจะมาร์กไว้ตรงข้อ2เล็กๆว่าเราเข้าข้อนี้นะเป็นข้อแรก ห้ามตอบสลับข้อเป็นอันขาด ถ้าสมมติว่าเข้าข้อแรกคือข้อ2 แต่ว่าดันไปเริ่มเขียนคำตอบที่ข้อ1อ่ะ ทุกอันมันจะเลื่อนหมดเลย เหมือนติดกระดุมแล้วมันสลับอ่ะ มันก็จะเลื่อนหมด แล้วก็คืออาจารย์เขาจะไม่อนุโลมให้เนาะ ส่วนใหญ่ก็ตรวจตามข้ออะ ถ้าผิดก็คือผิดเนาะ อาจจะได้0ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าทำสลับข้ออะ เพราะว่ามันก็คือผิดหมดเลยอะ โอเค ค่ะ ก็มีประมาณนี้สำหรับการสอบแลบกริ๊งเนาะ เพราะว่าตอนนี้เท่าที่ดูไม่ค่อยมีเวลาไปบรีฟในห้องเรียนเลคเชอร์หรือว่าห้องแลบ ก็เลยให้คลิปไปดูเองเนาะ ก็ถือว่าขอให้ปฏิบัติตามนี้เนาะ ค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสติ แล้วก็โชคดีสอบผ่านทุกคนเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ